ตูดไก่ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็มาหมักกันเลยค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อตูดไก่หนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาล หนึ่งช้อนพูนต่อไก่สองกิโลค่ะ ซอสพริก หนึ่งช้อนต่อไก่หนึ่งกิโล สีผสมอาหารหกกิโลต่อหนึ่งซองนะคะ หมักทิ้งไว้ก่อนเอาไป เสียบสักประมาณสามสิบนาทีนะคะ อย่างน้อย อันนี้ปีกไก่ ปีกไก่หนึ่งกิโลต่อเกลือหนึ่งช้อนพูนค่ะ หกกิโลน้ำตาลเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ครึ่งของครึ่งกิโลค่ะ สีผสมอาหารหนึ่งซอง ซอส พริกก็เหมือนกันเลยนะคะ หลังจากหมักครึ่ง ครึ่งชั่วโมงแล้ว หรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเสียบ แล้วก็เตรียมย่างกันได้เลยค่ะ สูตรทำขายลองทำดูกันได้นะคะ อร่อยจริงบอกหมด สวัสดีค่ะ